ท่านวโยคาวิจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาขอพูดถึงกรสินรวมคำว่ากรสินรวมนี่ไม่ได้มีอะไรพิเศษก็หมายถึงว่าผมจะพูดถึงกสินทั้งสิบอย่าง,งกระสินทั้งหมดมีสิบอย่างนี่กัน mm. ก็คือหนึ่งปฐวีกสินการเพ่งดินสองอาโปกสินการเพ่งน้ำสามเตโชกสินการเพ่งไฟ สี่วายโยกสินการเพ่งลมและก็ห้านีลกสินการเพ่งสีเขียวหกปิตกากสินการเพ่งสีเหลืองเจ็ดโลหิตะกะสินการเพ่งสีแดงแปดโอทาะกะสินการเพ่งสีขาวเก้าอาโลกสินการเพ่งแสงสว่างสิบอากาศกสินเพ่งอากาศ สำหรับการเพ่งเสินนี่ก็อยู่ในสภาพอันเดียวกันกับอธิบายที่มันแล้วถ้าจะหาแนวการพูดก็ให้มากๆแล้วก็หาเรื่องขายเสียงกันมันไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่ามีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านนั้นหลายเข้าใจนี่ถ้าจะไปดูในวิสุทธิมรรค แต่ก็บอกว่าถ้าจะเพ่งดินก็เอาดินมาปั้นเข้าหรือว่าดินมาทากับผ้าเข้ากว้างเท่านั้นยาวเท่านี้แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงๆไม่ได้ทําแบบนั้นที่ผมทํากันมาเนี่ยผมไม่ได้ทาแบบนั้นหรือว่าหลายๆท่านที่ปฏิบัติมาก็ไม่ได้ทาแบบนั้นถ้าเราอยากจะดูดินก็ดูดินจุดใดจุดหนึ่งเทียวปั้นเข่าก็ได้ขนาดไม่จํากัด นี่นก็หับตาลืมตาดูเช่นเดียวกับด,ดูสีแดงของพระลูกชายในช่างทองคือไม่ต้องสร้างแบบเป็นกรณีพิเศษเอาแบบของพระพุทธเจ้านะถูกต้องแล้วเมื่อเราอยากจะปฏิบัติปฐวีกสินนี่นก็ดูดินปฏิบัติในเตโชกสินนี่นก็ดูไฟสำหรับไฟนี่ก็ไม่กันเวลาที่ผมทำกันผมก็ใช้เทียนธรรมดา ไม่ใช่ใช่อะไรแตกต่างไปกว่าน,นี้ดูเปลวไฟให้เปลวเรียกว่าดูเฉพาะเนื้อไฟอย่าไปเอาฟันไฟยเนี่ยโปกสินผมก็เอาน้ํามาใส่แก้วบ้างเอาน้ํามาใส่ขันบ้างดูมันก็ไม่มีอะไรบางทีไปนั่งอยู่ที่สะพานน้าเห็นน้ํำไหลผ่านหน้ามาแล้วก็ดูน้ําอย่างนี้มันก็ใช้ได้แลว้ววายโยกรสินก็ดูการไหวไปไหวไมาของยอดไม้ เอาจับนิมิตยอดไม้มันไม่เห็นนี่ลมในเมื่อมันไม่เห็นลมแล้วก็จับยอดไม้เป็นสําคัญการไหวไปไหวมาของบองยอดไม้และกิ่งไม้นั่นเราไปพิจารณากันด้านวายโยกศินสำหรับกระสินสีเขียวเราก็นั่งมองดูสีเขียวกสินสีเหลืองแล้วก็ดูสีเหลืองกระสินสีแดงแล้วก็ดูกระสินสีแดง ก็สินสีขาวแล้วก็ดูสีขาวถ้าดูสีตามนั้นเป็นอนุว่าเราก็ดูภาพนิมิตคือสีตามที่เราต้องการในเมื่อนิมิตเกิดขึ้นมันก็มีสภาพเดียวกับนิมิตที่ปรากฏกับพระลูกชายในช่างทองเพอนิมิตจริงๆที่เราต้องการสีเดิมจะเป็นยังไงก็ตาม สิ่งที่ต้องการต่อไปมันจะกลายเป็นสีขาวทีละน้อยดันน้อยแล้วก็เป็นสีประกายพลิกนี่ผมจะมาทิมบายมากเพราะแนวทางองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพายเจ้า,จาที่นำมาแนะนำไว้มีอยู่แล้วถ้าปรากฏว่ากสิ่งของท่านเป็นประกายพลิกทั้งตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องราวของพระในช่างทองก็สแสดงว่าจิตของท่านเป็นฌานที่สี่ตอนนี้ท่านก็พิจารณา ในวิปัสสนาภาวนาหรือว่าพิจรารณาไปด้วยพิจรารณาไปถ้าจิตใจมันเลื่อนลางถ้าจะพูดท่ายก็หันเข้ามาจับกระสินใหม่จะเป็นกระสินกองไหนก็ได้ผมไม่ได้บังคับทุกกองถ้าหากว่าท่านพอใจกองใดถ้าทำกองนั้นได้ทิ้งชาญสี่ก็ใช้พิจรารณาตามนั้น เมื่อจิตเลือนไปก็จับภาพนิมิตใหม่ให้จิตใจทรงตัวมีอารมณ์คร่องมีจิตเป็นเอกาตารมอารมณ์ไม่วกแวกทรงตัวดีแล้วปัญญามันก็เกิดปัญญาเกิดตอนนั้นมันเกิดดีกว่าปัญญาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันมากมีความแหลมคมแต่ปัญญาเกิดทรงตัวดีสมาธิทรงตัวดีแล้วเราก็หันกรามช้พิจารณาต่อไป ทำอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมามันได้ชานสี่แล้วมันได้ชานสี่แล้วถ้าใช้วิปัสสนาญ,ญาณเชลาริยสัตว์เป็นต้นเนื้อพิจรารณาขันห้าเนื้อพิจรารณาในวิปัสสนาญาณเก้าก็ได้ตามใจชอบเนื้อพิจรารณาในตอนนี้ท่านจะไปเปรียบเทียบกับนาน,นสติเนื้อสุภกรรมฐานอาหาเรียป,ปริกุลสัญญาจตุธาบุานสี่ อย่างในมหาสติสติปัฏฐานก็ทําได้ทุกอย่างสุดแล้วแต่ใจของเราต้องการให้เห็นว่ากายนี้มันไม่ดีให้ได้แม้เมื่อเห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีจิตใจของเราไม่ยึดถือในร่างกายเป็นสําคัญไม่ต้องการร่างกายไม่ต้องการความเกิดอีกเท่านี้มันก็จบในการเจริญวิปัสสนาญาณกรรมฐานเชื่อจบกิจในพระพุทธศาสนาก็ามีอะไรไม่ยาก ในเมื่อของไม่ยากผมก็พยายามพูดให้ไม่ยากแต่ขืนว่าผมพยายามพูดให้ยากก็เป็นการทําลายศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่เกิดประโยชน์นี่แนวทางปฏิบัติในกสินทุกกองให้ปฏิบัติตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติกระบตรชายในช่างทองอย่างนี้เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อมรักเพื่อผลไม่ใช่ปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธ ถ้าต้องการจะปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ก็จงปฏิบัติตามนี้ทำกระสินทั้งหมดให้ได้ฌานสี่ทั้งหมดเมื่อทรงฌานสี่จงคล่องก็ต้องคล่องจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรเวลาใดก็ตา,ามดูแนวปฏิบัติในพิญญาหกความจริงปฏิบัติอภิญญาหกนี่ลำบากกว่าลำบากกว่าการปฏิบัติไม่สมาบัติแปด แต่เท่าว่าก็เป็นของดีเหมือนกันเอาไว้เล่นกันในขณะที่ยังไม่เป็นอรหรันต์เพราะว่าปฏิบัติในสมาบัติแปดใช้กระสิงกองเดียวหรือว่าปฏิบัติในวิชาสามแล้วก็ใช้กระสิณกองเดียวถ้าหากว่าเราจะทําให้เป็นอภิญญาหกตามแบบท่านบอกว่าต้องใช้กระสินแปดอย่างแต่สําหรับความรู้สึกของผมเห็นว่าควรใช้หมดทั้งสิบอย่างมันไม่ใช่ของยาก ความจริงเป็นของง่ายเราทํากระสินกองใดกองหนึ่งหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นชาญสี่แล้วที่หลังเราก็มาจับกระสินอีกเก้าอย่างใช้เวลาอย่างละไม่เกินสามวันเราก็มีความคล่องในชาญสี่ก็กรสินกองนั้นนั้นเก้ากองเก้าสามยี่สิบเจ็ดเป็นอันว่าหลังจากที่เราทำกระสินอย่างใดอย่างหนึ่งชำนาญให้ชำนาญจริงๆ นึกขึ้นมาเมื่อไรจับชันสองสามสี่หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งหนึ่งสามสองอะไรก็ตามสลับกันมาสลับกันไปได้ทันทีที่เราต้องการเมื่อคล่องก็ต้องคล่องกันจริงๆเวลาคล่องให้คล่องคองแรกให้มากให้ทรงตัวทรงเวลาก็ได้จะขยับขยายเวลาขึ้นเวลาลงก็ได้เป็นไปตามอัธยาศัยไม่ใช่สักแต่เพียงว่าหลับตาลงไปเห็นภาพลอยมา บางทีกว่าจะเห็นภาพได้ก็นานแสนนานใช่เวลาตั้งหนึ่งนาทีสองนาทีอย่างนี้ใช้ไม่ได้มันต้องได้ทุกขณะจิตกําลังกินอยู่กําลังเดินอยู่กําลังคุยอยู่กำลับเพิ่งตื่นใหม่ๆเหนื่อยมาแสนจะเหนื่อยร้อนก็ร้อนก,อนกายก็ลำบากสามารถจับนิมิตสินได้ทันทีอย่างนี้ถึงจะมีประโยชน์แล้วอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ชื่อว่าคล่อง คล่องจริงๆคล่องเหมือนกับเราหายใจเวลาเราหายใจนี่เราจะหายใจเมื่อไรก็ได้เรียกว่าไม่มีลมหายใจเป็นปกติชั้นใดอารมณ์จิตที่เราสามารถจะทรงชานก็ทรงชานได้เป็นปกติเหมือนกับลมหายใจที่ผมพูดนี่ไม่ใช่จะไปอ้อไปอดหรือว่าจะไปบีบบังคับให้ท่านจำต้องทำอย่างนี้ แล้วก็มันเป็นของทําไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นของทําได้จริงๆเป็นของไม่ยากเมื่อคล่องอย่างนี้เส้นหนึ่งกองกองอื่นๆถึ้อีกหลอย่างอื่นๆอีกเก้าอย่างเป็นของง่ายอย่างชาสามวันก็เข้าถึงชาน4สี่มีความคล่องเท่ากันสามวันนี้ผมกล่าวว่าอย่างชานะแต่ส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนกองใหม่เปลี่ยนกันวันละสามกองสี่กองห้ากองบางรายก็หมดสิบกองเลยภายในวันเดียว เพราะมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกับคนกินข้าวเรากินข้าวกับน้ําพริกแล้วเปลี่ยนไปกินข้าวกับต้มยำเปลี่ยนไปกินข้าวกับแกงเปลี่ยนไปกินข้าวกับผัดเปลี่ยนไปกินข้าวกับอะไรก็ตามมันก็ไอ้กินข้าวนั่นแหละไม่มีอะไรแตกต่างกันนี่ปกติเป็นอย่างนี้เมื่อคล่องอย่างนี้แล้วที่หลังถ้าเราจะเล่นฤทธิ์ก็เลยพูดกันไปเส้นเลยเป็นของไม่ยากวิธีจะเล่นฤทธิ์เขาบอกว่าให้ใช้วิทยาดีฐานจิต ให้เกิดผลตามฤทธิ์ที่เราจะต้องการท่านบอกให้ทําดังนี้ขั้นหนึ่งเข้าชานสีก่อน้าชานสี่ในกระสิงกองใดกองหนึ่งเราอยากจะต้องการเล่นฤทธิ์แบบไหนล้วก็เข้ากองนั้นเมื่อออกจากชานสี่แล้วอธิฐานว่าเราต้องการอย่างนั้นแล้วเข้าชานสีอีกออกจากชานสีแลอ้อธิฐานทับอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่เราต้องการจะสงความปรารถนา นี่ว่าอย่างนี้มันก็รู้สึกว่าเป็นการฝึกใหม่ๆเขาทำกันแบบนั้นแต่เวลาผลที่ต้องการจริงๆเมื่อคล่องหมดทุกอย่างนึกผับเดียวทาเป็นเลยตามนั้นไม่ใช่ว่าจะไปนั่งรอเข้าชานซีออกชานซีนึกนึกแล้วก็เข้าชานซีแล้วก็ออกชานซีแล้วก็นึกนี่มันเป็นเรื่องที่ฝึกใหม่ๆวิธีฝึกอย่างที่ผมเคยเขียนไว ว่าฝึกเล่นฤตต้องการน้ำแข็งก็น้ำใส่ถ้วยมาเข้าชานสีแล้วออกชานสีอดีฐานคใอยน้ำในถ้วยนี้แข็งแข็งขนาดไหนก็ตามใจเรานึกก็เข้าชานสีใหม่ออกจากชานสีอิีฐานให้น้ำนี้แข็งจิตทรงอยู่ในชานสีเอานิ้วจิ้มลงไปมันก็แข็งเห็นสีขาวแล้วต้องการเป็นสีเหลืองหรือสีทองก็ใช้ปิดกาก,กะสินกสินสีเหลือง เพ่งภาพสีเหลืองควาจริงมันก็แมปเดียวแล้วก็ขอให้สีนี้เป็นสีเหลืองนี่ก็เป็นสีเหลืองเป็นสีทองนี่วิธีปฏิบัติจริงๆไม่ง่ายๆแบบนี้ไม่ยากทําให้มันคล่องใชกองใดกองหนึ่งก็แล้วกันแต่อย่าสักเทวธารมในพวกสักเทวาทํานี่พระทัปพระธรรมนี่ผมไม่เอาด้วยแล้วก็จงอย่าลืมว่าถ้าเราพิจารณากระสิงกองใดอยู่ ถ้าว่าภาพอย่างอื่นปรากฏต้องตัดทิ้งไปทันทีนี่เป็นของง่ายๆไม่มีอะไรยากสำหรับการนิรมิตรกระสินในละกองมีลิกึงคนในอย่างเช่นปฐทวีกสินคือกสินดินดินนี้มีสภาพแข็งก็สามารถจดัดนิรมิตรให้ของอ่อนเป็นของแข็งได้จะแข็งขนาดไหนก็แข็งได้สำหรับอาโปกสินเป็นกสินอ่อน อาโปกสินนี่ของแข็งละธิษฐานให้อ่อนได้ที่ไหนไม่มีน้ำอธิฐานให้มีน้ำได้ถ้าต้องการให้ฝนตกก็ใช้อาโปกสินเหมือนกันถ้าอาโปกสินอธิฐานให้ฝนตกฝนก็ตกน้ามีน้อยเราทำให้น้ามากก่อนได้มันก็ได้ทุกอย่างไม่แย่แปลกตั้งแบบเตโชกสินนี่ทำให้เป็นไฟเผาผลาญอะไรก็ได้ถ้าให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้ แล้วก็สําหรับเตโชกสินนี่สามารถเป็นเหตุให้เกิดทิพย์โยกยานเป็นสมุทฐานของทิพย์โยกยานเห็นภาพต่างๆคล้ายกับตาทิพย์สำหรับวายโยกสินนี่ลมนี่เบาทํากายให้เบาลอยไปในอากาศได้ที่ราเหานั่นเองรู้ทีไวรั่วการไวจะได้ใช้ถูกสำหรับนีลกสินสีเขียวทำสถานที่สว่างสว่างให้มึดได้ ทำสิ่งวัตถุต่างๆที่มีสีอย่างอื่นให้เป็นสีเขียวได้วิตกะกสินเป็นกสินสีเหลืองแล้วก็สามารถจดมิตรสีต่างๆที่ไม่ใช่สีเหลืองให้เป็นสีเหลืองได้ให้เป็นสีทองได้อย่างนี้เขาเคยเล่นกันนี่พูดว่าเขาเคยเล่นกันนะไม่ใช่ผมต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเขานั่งดูแผลบเดียวต้นไม้กลายเป็นทองคำทั้งต้น เป็นดินทั้งจุดปจุดใหญ่ตามที่ใจนึกถ้ามองดูดินพับเดียวดินเป็นทองคําแต่ว่าอย่าลืมสีมันเป็นทองคําแต่ถ้าหากว่าสีมันเป็นทองคําแล้วถ้าอยากแข็งแบบทองคําต้องใช้ปฐทวีกสินช่วยให้แข็งเหมือนทองคำเราจะวิสูจน์ได้เลยว่ามันเป็นทองคําแท้ใจเป็นทองคํากี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่จะไปทำอี่ะไปทํา อย่างนี้ไม่ดีเขาทำเขาสร้างกันไว้คือสมาธิสร้างกันไว้เพื่อการบรรลุมรรคผลถ้าไปเล่นซุกซนนี้ไม่เกิดประโยชน์แต่ที่บอกก็บอกแต่เพียงว่าใช้ผลได้ตามนั้นสำหรับโลหิตกสินสีแดงการอธิษฐานให้เกิดเป็นสีแดงได้ตามความประสงค์โอทาตะกสินสีขาวแต่งกล่าวว่าสามารถทำที่มืดมดให้มีแสงสว่างได้ ว่าทำสีอย่างอื่นที่ปรากฏให้เป็นสีขาวได้โดยถ้าที่ใดไม่เกินไปก็ทำให้เป็นแสงสว่างได้อย่างวายโยกสินนี่บางทีเขาไปอยู่ตามถ้ำตามผามถา้ำหน้าอากาศมันน้อยเขาก็ทำให้มันมีลมพัดผ่านอยู่สเสมอเสมอมมันมีความสุขมีความสบายสำหรับโอทาเตกสินนี่ก็เป็นสมุดฐานของทิพยคุยานเหมือนกันถ้าทำเข้าแล้วก็ใช้ เป็นพื้นฐานให้เกิดทิพยุคุกยานได้สำหรับอาโลกสินเป็นกสินแสงสว่างสามารถจะในนมิตรรูปหรือว่าวัตถุต่างๆให้มีรัศมีสว่างสวัยได้เราทำที่มืดให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้สว่างดีกว่าโอ้ทายตะกะสินกะสินกองน,นี้ก็เป็นกรมสินที่เป็นพื้นฐานให้เตกิดทิ่ย์โุญยานเหมือนกัน และก็เป็นพื้นฐานสร้างทิพยุฬาัยโดยตรงสำหรับอากาศกสินสามารถทำจิตให้เห็นของที่ปกปิดอยู่ย่ของมีอยู่ในหีบในกล่องในหอในที่ไหนก็ตามถ้าเราต้องการจะเห็นก็ใช้อากาศกสินช่วยเนื้อว่าในที่ใดอากาศไม่ดีแล้วก็ทำเป็นเครื่องปรับอากาศเสียอากาศมันร้อนจัดแล้วก็ปรับให้มันเย็น อากาศมันเย็ยนจัดก็ปรับให้มันร้อนอากาศไม่พอก็ปรับอากาศให้พอดีตามความต้องการที่เราต้องการเป็นนันว่ากสินทั้งสิบอย่างนี้ทำริ์ได้ตามนี้ที่เรียกกันว่าพิญญาหกเมื่อทรองพอิญญาหกก็มีแสดงริ์ได้มีหูเป็นทิพย์มีตาเป็นทิพย์ม่ก็ได้ทุกอย่างแต่ได้ว่าผมคิดว่าไม่เป็นเรื่อง แต่พวกท่านนนั้หลายยังหนุ่มย่งสาวกันอยู่เขาว่าหนุ่มสาวก็หมายความหนุ่มสาวในการปฏิบัตินี่กล่าวไปทีก็เรียกว่ายังใหม่อยู่ก็ได้ถ้ายัางหนุ่มย่งสาวอยากจะเล่นก็เล่นแต่ว่าอย่าหลงเล่นแล้วก็อย่าหลงอย่าทอนงตนว่าเป็นคนดีการทรงอภิญญาแบบนี้จัดว่าเป็นโลก,กีวิสัยยังไม่มีอะไรที่ดีพิเศษ ดูในสมัยองค์สมเด็จพระบรมโลกเเธิพระเทวทัตท่านทำได้แบบนี้ท่านลงในความดีในที่สุดก็มีความอักตัญญูไม่รู้คุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตายลงไปจริงๆแทนที่จะไปสวรรค์ไปมก็เป็นลงเอเวจีมหานรกซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเพลิดเพลินอยู่ในเรื่องนี้เขาถือว่าเป็นเด็กเกินไป เป็นเด็กใหม่เพิ่งสอนเดินคนที่เก่งในพิญญาสมาบัติและก็เพลิดเพลินอยู่ในพิญญาสมาบัติมีความท่านงตัวมีความเข้าใจว่าตัวเป็นผู้ดีเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐท่านเือว่าเป็นเด็กเล็กๆในการเจริญพระสมณธรรมไม่ใช่เป็นผู้วิเศษวิโสดีอะไรเพราะว่าตัวเองน่ะยังไม่ได้พ้นนรก ยังอยู่ในขอบข่ายของนรกฉะนั้นหากว่าท่านนักปฏิบัติทั้งหลายผู้ปฏิบัติเพื่อหวังผลพ้นจากความทุกข์ก็ให้ดูตัวอย่างพระลูกชายของในช่างทองพระลูกชายเขาในช่างทองนั้ท่านทํำยังไงพระพุทธเจ้าสอนแบบไหนจะต้องกลับย้อนไปสอนใหม่อีกไหมผมได้เคยพูดแล้วว่านักปฏิบัติพระกรรมฐาน ที่เคยปฏิบัติกันมาครูบาอาจารย์สอนแบบไหนท่านไม่ย้อนถอยหลังผู้ที่ปฏิบัติจริงๆเขาก็ไม่ยอมย้อนถอยหลังพูดไปยังไงเขาจำแบบนั้นนั่นก็อาศัยปัญญาประกอบปฏิบัติให้ถึงเข้าถึงความดีความชอบให้เข้าถึงจุดหมายปลายทางของแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการ ฉะนั้นถ้าหากว่าผมต้องพูดถอยหลังกลับอีกครั้งโดยที่ท่านทั้งหลายจําไม่ได้ผมก็ถือว่าเลวเกินไปสําหรับในสมณธรรมก็ว่าเลวเกินไปสําหรับพระพุทธศาสนาถ้าลองพูดอย่างนี้ผ่านมาแล้วจําไม่ได้ก็พยายามตั้งอกตั้งใจอธีฐานจิตไว้ว่าตายแล้วจะไปนรกขุมไหนจะได้ไปได้สมความปรารถนาเอาละท่านไปโยคาวาจรทางหลาย เวลาที่แนะนำกันเรื่องกระสิงก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านพระโยคาวาจริท่านที่มีความปรารถนาดีปรารถนาชอบตามระบบของพระธรรมวินัยต่อไปสวัสดี